อืม อะไรนะ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่เหนียวทุกๆคนนะครับผม หายหน้าไปนานเลย กลุ้มใจวันนี้ครับ เมื่อวานวันเสาร์ <coughs> จะมาระบายให้ฟัง มีครูโทรมาถาม <coughs> มาหาผมนะครับ โทรมาคุณพ่อคุณพ่อ พ่อน้องฟุกใช่ไหมผมบอกครับ อืม สงสัยลูกคุณพ่อ <coughs> คงต้องได้เรียนซ้ำชั้นแล้วนะคะนะ ผมเลยว่า เอ้า ทำไมครับครูก็ลูกคุณพ่อ ทำข้อสอบไม่ได้เพิ่นวะคุณครูเพิ่นว่า อ้าวผมเลยว่าว่ามันไม่ใช่ครูให้การบ้าน ไอ้ยากไปหรือเปล่าครับมันบอก มันก็ไม่ยากนะคุณพ่อเพิ่นว่าคุณครูเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าเอา เอาถ้าไม่ยากเดี๋ยวขอผมขอฟังข้อสอบหน่อยครับไอ้คุณครูครับเนาะ ค่ะมันเป็นอย่างนี้นะผมให้การบ้านนะคุณเขาก็ทำได้หมดแต่ลูกคุณพ่อเนี่ยทำไม่ได้เลย ตอบผิด <coughs> มันต้องได้ซ้ำชั้นแล้วแหละคุณพ่อวันนี้ว่า มันก็เลยว่าเนี่ยโจทย์ <coughs> ครูให้มีอยู่ว่า มีผลไม้อยู่ห้าลูกนะ ลูกละสามบาท เราต้องจ่ายเงินให้ พ่อค้าน่ะ <coughs> กี่บาท จงตอบข้อที่ถูกที่สุดคุณครูว่าเนาะ อ่าแล้วมีอะไรอีกคุณครูก็มีหนึ่งกอไก่สิบหกบาทขอไข่สิบห้าบาท คอควาย <coughs> สิบสี่บาทงองูสิบสามบาท ผมจะถามมาเอาลูกลูกผมไปกาข้อไหนครับคุณครู เอาลูกคุณพ่อก็ไปกางองูเห็นไหม ผมก็เรียกว่าเอา กางองู กางองูมันก็ถูกเลยนี่คุณครูเนาะโอ้มันจะถูกได้ไงคุณพ่อเนาะ ลูกกับพ่อก็ โง่พอๆกันเนาะนะว่าปากดีดีแม่ครูแม่ อืม ผมก็เรียกว่า เอาคุณครูลองทวนโจทย์ใหม่อีกทีนะครับ เอามีผลไม้อยู่ห้าลูกลูกละสามบาท อืมต้องจ่ายพ่อค้า กี่บาทจงตอบข้อที่ถูกที่สุด อ่ะ กอไก่สิบหกบาทขอไข่สิบห้าบาทคอควายสิบสี่บาทงองูสิบห้าบาท นะมันก็บอกแบบช้าชันนะผมเลยว่าเอ้า สิบหกบาท <coughs> กับสิบห้าบาทอันนี้ถูกคุณครู ก็สิบห้าบาทสิเพิ่นว่า เอาสิบห้าบาทกับสิบสี่บาทอันนี้ถูกที่สุดนะคุณครูนะ ก็สิบสี่บาทสิแล้วสิบสี่บาทกับสิบสามบาทอันนี้ถูกที่สุดคุณครูสิบสามบาทมันว่า เอ้าแล้วลูกผมตอบผิดมองได้ก็เรียกว่าสิให้ลูกผมซ้ำชั้นเฮ็ดหยังก็สิมีแต่ซ้ำชั้นหนังเดียวนะครูนั่นก็ได้ เออผมก็เลยว่า เอ้า ปากดีปานนี้มันสิจีบ ครูเฮ็ดเมียซะบ่ ว่าซั่นดอก ก็เลยคิดไปคิดมา บ่น่าจะคือดอกครับบ่บ่บ่เป็นตาคือดอก ปากดีโพด ผมเฮ็ดข้อสอบบ่ได้ผมย้านได้ บ่แม่นซ้ำชั้นเดะผมเฮ็ดข้อสอบบ่ได้ผมย้านได้ซ้ำเศร้า <laughs> สวัสดีครับ